เอ็งรู้จักคำว่าพ่ายแพ้ไหม
ข้าเป็นนักรบในฝ่ายฟีฟ่าข้าจะยอมแพ้ได้ไงเนี่ย
เอ็งไม่ใช่ฟีฟ่าหรอกนะ เอ็งอ่ะคือบิ๊กเกอร์008
มีหลักฐานไหมล่ะ
มีสิ วรพล เผยร่างจริงมัน
โอเค 3 2 1
นั่นไงกูว่าแล้วมึงต้องเป็นอย่างนี้นี่เอง ตายซะ มัดพิฆาต
อะเฮือ
ทีนี้มึงจำไว้นะไอ้บิ๊กเกอร์008 เอ็งอะไม่มีสิทธิ์เข้าแก๊ง Tweencraft หรอกเว้ย เราจะเอาไงต่อดีวะเพื่อน
เราก็ไปที่ศูนย์บัญชาการ Prap1994เราจะได้ไปขอความช่วยเหลือ แล้วก็ไปที่เมืองด้วย ไปจ้างกองกำลังทหารไง
เป็นความคิดที่ดีนี่ โอเคไปกันเลย
โอ้ย เจ็บจังเลยวะ เราซ่อนไม่เนียนนี่หว่า เออ ลืมไปเราปลอมตัวไม่เนียนนี่หว่า เรามาปลอมตัวทำไมวะเนี่ย แต่เราก็ยังมีพลังอยู่ทำไมเราไม่ใช้ตั้งแต่ตอนแรกวะเนี่ย โอ้ย หรือว่าพลังเราถูกปลดล็อกอยู่
เอ็งทำอะไรลงไปเนี่ยไอ้ลูกน้องไม่ได้เรื่อง นี่เอ็งกำลังจะทรยศชาติเหรอ หรือเอ็งกำลังจะทำให้ชาติเราขายขี้หน้า
นั่นใครกันนะ
ข้าเองเจ้าจำไม่ได้เหรอไอ้ลูกน้องไม่ได้เรื่อง
คำนี้มันคุ้นๆนี่หว่า หรือว่าท่านจะเป็น
<laughs> จำข้าได้แล้วสินะ ข้าคือหัวหน้าของพวกเจ้ายังไงล่ะ
ท่านหัวหน้า ผมขอโทษครับ ผมทำผิดไปแล้ว ให้อภัยผมด้วย
<laughs> ข้าคิดว่าเจ้าจะเก่งนะ แต่เจ้ากลับมาแพ้พ่ายให้กับพวกกากๆแบบนี้ เดี๋ยวข้าจะฆ่าเจ้าทิ้ง
อย่านะครับท่าน ผมยังต้องไปทำภารกิจอย่างอื่นอีก
มันไม่สำคัญอีกแล้วลูกน้องแบบนี้ข้าไม่ต้องการ ตายซะเถอะ ตีนพิฆาต ความไม่ได้เรื่องเป็นเหตุสังเกตได้นะ ขอจับสัญญาณเรดาร์เป็นหนึ่ง ไอรอนเอ็กซ์ออกมา
ออกมาแล้วครับท่านหัวหน้า
ตรวจสัญญาณเรดาร์ให้ดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น ข้าจะได้รับมือทันในอนาคต
ได้เลยครับท่านหัวหน้า ตรวจสัญญาณ เฮ้ย
มีอะไรเหรอครับท่านไอรอนเอ็กซ์
ตอนนี้มันกำลังบุกมาที่ฐานทัพเราครับ ตอนนี้ลูกน้องเราก็จะตายหมดแล้วครับ เหลืออีก3 คน
เอาแล้วเนี่ย ต้องรีบๆไปแล้ว เตรียมกองทัพให้พร้อม
กองทัพเราไม่เหลือแล้วครับเพราะโดนพวกมันฆ่าจนหมด
เฮ้ย เดี๋ยวข้าจะไปล้างแค้นคนเดียวเอง
ข้าขอไปด้วยนะครับท่าน
ตามใจเองเลย
ขอบคุณครับ
ตัดภาพมาทางฐานทัพพวกซูเปอร์เอ็กโซ ไหนว่าฐานทัพซูเปอร์เอ็กโซไม่เห็นเก่งอย่างที่คิดเลยนี่หว่า
ใช่ก็ว่าจะเก่งมากๆนะ แต่ว่าเนี่ย ตายเรียบเลย เราใช้ไม่กี่หมัดเราก็ชนะแล้ว
ว่าไอ้พวกนี้มันไม่มีทางสู้หรือว่ามันไม่เคยสู้มาก่อนวะ ก็ช่างเถอะ เดี๋ยวก่อนยังเหลือข้าคนนึง
เอ็งเป็นใครวะ เอ็งมาได้ไง ไม่ต้องสงสัยหรอกว่าข้าเป็นใคร ออกมาได้แล้ว ไอรอนเอ็กซ์
นี่มันมาอีกคนแล้วเหรอวะเนี่ย โอ้โห เราจะรับมือไหวไหมเนี่ย
ตายซะเถอะ
เดี๋ยวข้าจะเสกศัตรูเก่าให้เจ้าเห็นเอง จงออกมาซะศัตรูเก่าของพวกมัน <laughs> ในที่สุดข้าก็กลับมาแล้ว หลังจากโดนกักขังไปแล้ว100 ปี